สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของจันทร์ในดวงชะตาในตอนจบกันค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกระแสสัมพันธ์ของจันทร์กับดาวเคราะห์อื่นๆเนี่ยว่าจะให้ความหมายอย่างไรกับดวงชะตาของเรานะคะ โดยท่านกล่าวเอาไว้นะคะว่ากระแสสัมพันธ์ของจันทร์ที่เข้าร่วมกับดาวเคราะห์อื่นเนี่ยหากเป็นจันทร์ในจังหวะเพ็ญเนี่ยจะทำให้ดาวเคราะห์ที่เข้าร่วมนั้นมีอิทธิพลแรงกล้ายิ่งขึ้น โดยจันทร์ที่ร่วมกับอาทิตย์เนี่ยก็มีความหมายเช่นเดียวกับในตอนของอาทิตย์นะคะ คือความหมายเดียวกับอาทิตย์เมื่อร่วมกับจันทร์ โดยที่กระแสสัมพันธ์ของอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยเมื่ออาทิตย์กับจันทร์เนี่ยร่วมกันในระดับองศาเดียวกัน หรือว่าจันทร์โคจรไปเล็งอาทิตย์ในระดับเชิงมุม 180 องศา ผลก็จะเป็นเช่นเดียวกับที่เกิดกับโลกของเรานะคะ เช่นทำให้เกิดน้ำมาก คนป่วยอาการหนักขึ้น คนวิกลจริตก็มีอาการหนักขึ้น โดยผู้ที่เกิดในจังหวะที่อาทิตย์กับจันทร์เนี่ยมีระยะมุมห่างกันเป็น 0 องศาหรือ 180 องศาแก่กันสุขภาพก็มักจะอ่อนแอนะคะ โดยมีบางตำราก็ว่าผู้ที่เกิดในขณะที่จันทร์เนี่ยเข้าสู่จุดอมาวสี จะมีความฉลาดกว่าผู้ที่เกิดในขณะที่จันทร์เข้าสู่จุดบูรณมี ซึ่งอาจจะเป็นความจริงนะคะ เพราะว่าผู้ที่เกิดในขณะที่จันทร์เพ็ญเนี่ยค่อนข้างจะคิดฟุ้งซ่านสักหน่อย โดยอาทิตย์กับจันทร์ร่วมกันเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ เข้าไหนเข้าได้เป็นคนเข้าใจในการเอาใจคู่ครอง แต่ว่าจะติดในทางเจ้าชู้นะคะ หากอยู่ในเรือนที่ 6 หรือในเรือนที่ 8 ในชะตาเนี่ยอายุเนี่ยก็อาจจะสั้นได้ แต่หากอาทิตย์กับจันทร์ในชะตาอยู่ในฐานะที่เบียนกันคือเป็น 6 8 แล้วก็ 12 แก่กัน จะเป็นชะตาที่อาภัพ แม้จะมีความอุตสาหะพยายามเนี่ยเจ้าชะตาก็มักจะล้มเหลวนะคะ อาทิตย์กับจันทร์ที่เป็นตรีโกณกันคือมีระยะมุมห่างกันเป็น 120 องศา หรือห่างจากกัน 60 องศาจะทำให้เกิดชื่อเสียงสติปัญญาแล้วก็โชคลาภการประกอบธุรกิจการงานเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ โดยจันทร์ที่ร่วมกับอาทิตย์ในชะตาหากร่วมกันในระยะ 0 องศา หรือเหลื่อมกันภายในระยะหน้าหรือหลัง 3 องศา จากอาทิตย์เนี่ยจะเรียกจันทร์ในชะตานั้นว่าจันทร์ดับ นับว่าจันทร์นั้นเนี่ยเป็นบาปเคราะห์ทำให้ชีวิตของเจ้าชะตาเนี่ยพบกับอุปสรรคต่างๆ สุขภาพไม่สมบูรณ์ ธุรกิจเสื่อมโทรมทำอะไรเนี่ยก็มักจะไม่ถาวรนะคะ แต่หากอยู่ในสภาพที่เล็งกันคือในระยะบูรณมีวันเพ็ญจะทำให้เจ้าชะตามีความผาสุกในชีวิต สามารถขจัดอุปสรรคอันตรายต่างๆ ได้ แล้วก็ช่วยให้ประสบผลดีในชีวิตสมรส แต่หากเป็นการเล็งกันที่มีระยะมุมห่างกัน 180 องศาพอดี จะทำให้กำลังกายอ่อนแอ หรือมีระยะมุมเป็น 90 องศาต่อกันก็มีผลเช่นเดียวกัน จิตใจนี่มักจะชอบเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เช่นทำงานเนี่ยก็มักจะอยากเปลี่ยนงานอยู่ร่ำไปนะคะ ต่อมาจันทร์หากร่วมกับอังคารในราศีจักรแห่งชะตาใดก็ดีจะบันดาลผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นผู้มีการตัดสินใจรวดเร็วในเหตุการณ์เฉพาะหน้า บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นชนวนของอาชญากรรมได้นะคะ ไม่มีความแน่นอนในเรื่องของความรัก ชะตาเนี่ยไม่สู้จะขาดแคลนในเรื่องเงินทอง มักมีหัวคิดหมุนเงินด้วยวิธีแปลกๆ ถ้าหากร่วมกันในราศีพิจิกเนี่ยท่านเรียกตำแหน่งของจันทร์นั้นว่าจันทร์รู มักจะมีเรื่องวุ่นวายในเรื่องชู้สาว มากผัวหลายเมียนะคะส่วนการร่วมกันของจันทร์กับพุธที่ต่างก็เป็นดาวประเภทสุปเคราะห์นะคะ หากร่วมกันหรือมีระยะมุม 30 60 และ 120 องศาเนี่ย ก็ย่อมจะส่งเสริมความมีเสน่ห์ให้กับเจ้าชะตา กิริยามารยาทเนี่ยเหมาะสม สติปัญญาเฉลียวฉลาด เหมาะกับงานในการใช้สมอง เช่นงานด้านวรรณกรรม เหมาะแก่การท่องเที่ยวเพื่อหาความรู้ แต่อาจจะทำให้เป็นคนที่แปรปรวนไม่มีความแน่นอน เปลี่ยนรสนิยมบ่อยๆ แต่หากพุธกับจันทร์ในชะตาเนี่ยมีระยะมุมเป็นโยกร้ายต่อกัน คือห่างกัน 90 หรือ 180 องศาจะทำให้กลายเป็นคนหลายใจ ชอบพูดตลบตะแลง มีนิสัยทุจริต จิตใจลังเลไม่แน่นอน ได้รับแต่การนินทาว่าร้าย และควรระวังโรคที่เกี่ยวกับสมองและก็ประสาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ท่านก็ว่าจันทร์ร่วมกับพุธในราศีจักรแห่งชะตาใดก็ดี จะเป็นผู้มีความกตัญญูสนใจในเรื่องศาสนา และระบอบประเพณีโบราณ เข้าใจใช้คำพูดในการสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชะตาใดถ้าปรากฏว่ามีดาวจันทร์กับดาวพุธมีระยะมุมเป็นโยคดีต่อกันเนี่ยจะทำให้เป็นผู้มีวาทศิลป์อย่างเลิศนะคะ ต่อมาจันทร์ที่ร่วมกับพฤหัสหากเป็นการร่วมกันที่มีระยะมุม0องศา คือทับกันประชิดองศาเป็น 30 60 และ 120 องศา จะช่วยให้เจ้าชะตาเนี้ยประสบกับความรุ่งเรือง บริบูรณ์ด้วยโชคลาภเงินทอง ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความผาสุก การกระทำที่เกี่ยวกับการเก็งกำไรเนี่ยจะให้ผลดี และมักจะได้รับความช่วยเหลือจากสตรีผู้สูงศักดิ์ จันทร์กับพฤหัสเนี่ยหากมีระยะมุมเป็นโยกร้ายเบียนกัน คือเป็น 90 หรือ 180 องศาต่อกันจะทำให้ขาดความสุขในครัวเรือน มีการกระทบกระทั่งกันเสมอ ทำให้ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายเรื่องเงิน หวังจะหาเงินโดยการเก็งกำไรและมักจะพลาดเนื่องจากความลังเลใจ ทำให้คาดคะเนการผิด จันทร์กับพฤหัสที่สถิตอยู่ในราศีที่เป็นมุมเกณฑ์ คือเป็น 1 4 7 10 ต่อกัน แต่ไม่ใช่ลักษณะที่มีองศาเชิงมุมเป็นเกณฑ์ร้ายต่อกัน จะส่งผลดีให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน เป็นผู้ฉลาดรอบรู้ มีนิสัยร่าเริง เข้าใจปฏิบัติตนให้เป็นที่รักชอบของมูลนาย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาก ชื่อเสียงโด่งดัง สุภาพเรียบร้อย ชอบบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ ใจบุญสุนทาน เป็นคนประเภทที่ว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็ยังมีชื่อเสียงเลื่องลือ และยังสามารถคุ้มกันอันตรายได้ หากเป็นการร่วมกันในราศีกรกฎเนี่ยจะส่งผลดีให้มากยิ่งกว่าราศีอื่น เพราะว่าได้ตำแหน่งเกษตรดวงหนึ่งและก็อุดดวงหนึ่งอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ท่านก็ว่าจันทร์ร่วมกับพฤหัสบดีในราศีจักรแห่งชะตาใดก็ดี จะเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบดี ชอบประกอบการเพื่อสาธารณประโยชน์ สามารถคุ้มกันภัยได้ทุกทาง เด่นด้วยความรู้ จันทร์กับพฤหัสบดีที่สถิตในเรือนเกณฑ์ คือเป็น 1 4 7 หรือ 10 ต่อกัน ใช้ผลพยากรณ์ตามที่กล่าวมานี้ หรือจันทร์กับพฤหัสบดีที่มีระยะมุมเป็นโยคดีต่อกันเนี่ยก็นับว่าเป็นผลดีดุจกันนะคะ ต่อมาจันทร์หากร่วมกับศุกร์เมื่อกุมกันหรือมีระยะมุมห่างกันเป็น 30 60 และ 120 องศาเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่มีการคบค้าสมาคมกับคนมากมาย เพราะว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย หากเป็นชะตาชายเนี่ยก็จะติดเป็นคนที่มีโชคดีเรื่องเพศตรงข้าม ช่วยให้ชีวิตสมรสเนี่ยสมรักอย่างราบรื่น ในเรื่องความรักเนี่ยก็จะเป็นคนที่ยอมทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อคนที่รักได้นะคะ หากเป็นการร่วมกันในระยะมุมเป็นโยกร้ายคือห่างกัน 90 หรือ 180 องศา จะทำให้ชีวิตสมรสของเจ้าชะตาเนี่ยเป็นไปด้วยความผิดหวัง คือต่างก็เก่งสถานการณ์กันไม่ถูก ครั้นเมื่อร่วมหอลงโลงแล้วเนี่ยก็อยู่กินกันด้วยความมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง ตามโบราณอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่าศุกร์ราหูหรือจันทร์กับสุรา มักจะเคล้าคู่โจราระวังภัย โดยผลของการฟุ้งเฟ้อสนุกสนานจนเกินควรเนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมในบั้นปลายได้นะคะ การคบหาสมาคมเนี่ยก็จะไม่สู้ให้ผลดีกับเจ้าชะตา มักจะมีผู้คอยนินทาว่าร้ายให้อยู่เสมอนะคะ จันทร์ร่วมกับศุกร์ในราศีจักรใดแห่งชะตาก็ดี ทางใดที่พอจะมองเห็นรายได้แล้วเนี่ยเป็นไม่ยอมให้โอกาสนั้นผ่านไป อุดมด้วยไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมในการหารายได้ทุกทาง การเสียสละแต่ละคราวเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคิดอย่างมาก จันทร์ที่ร่วมตรีโกณกับศุกร์ในชะตาใดชะตานั้นเนี่ยเงินจะไม่ค่อยขาดมือ คือเป็นผู้ที่หมุนเงินเก่ง ชอบในการเริงรมย์เช่นการฟ้อนรำเต้นรำเป็นต้นนะคะ ต่อมาจันทร์หากร่วมกับเสาร์ในราศีจักรแห่งชะตาใด ผู้นั้นเนี่ยจิตใจมักจะหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์วิกลจริต ได้คู่ครองเนี่ยก็มักจะไม่สมใจ ไม่ค่อยชอบเข้าหาผู้ใหญ่ ข้องอยู่ในความทุกข์เกี่ยวกับการกลัวยากจนตลอด บางครั้งเนี่ยก็ทำให้มองโลกในแง่ร้าย หากจันทร์ในดวงชะตาชายมีองศาทับกันพอดีกับเสาร์ หรือมีระยะมุมเป็น 90 หรือ 180 องศากับเสาร์ คู่ครองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอายุสั้นได้นะคะ และหากจันทร์ในชะตานั้นเนี่ยสถิตในราศีเมถุน ธนู หรือมีน จะทำให้เป็นคนที่มีภรรยามากได้ค่ะ ต่อมานะคะ จันทร์หากร่วมราหูในราศีจักรแห่งชะตาใด ผู้นั้นเนี่ยจะเป็นคนอาภัพมารดา มักจะทำให้ต้องพลัดพรากจากกันไป ถึงแม้จะมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มักจะไม่ได้ให้การเลี้ยงดู จิตใจมักจะไม่ปกตินะคะ อาจจะเป็นโรคอุปทาน มีโรครบกวนเสมอ ชอบการสรรเสริญเยินยอเป็นพิเศษ ถ้าลงรักใคร่ผู้ใดก็จะรักกันอย่างถวายหัว แต่ถ้าเกลียดเนี่ยก็จะเกลียดเข้ากระดูกดำ เป็นคนติดจะชอบพูดโอ นิสัยใจคอดูผิวเผินก็จะคล้ายเป็นคนที่หาม ถ้าหากเป็นการร่วมกันในภพที่ 4 หรือภพที่ 9 จะทำให้เป็นคนผีผลามไม่เข้าท่า ใครตักเตือนก็ไม่ยอมเชื่อฟัง และหากจันทร์สถิตในตำแหน่งที่ 11 จากราหูเนี่ยท่านก็ถือว่าดวงแตกจะให้โทษ คือจะได้ดีก็ไม่ได้ดี หรือจะได้ดีแต่ละทีเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความลำบากนะคะ สุดท้ายนะคะ จันทร์ที่ร่วมกับมฤตยู เนื่องจากมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ไกลโลก การร่วมกันเนี่ยคือต้องร่วมกันได้องศาจริงๆ จึงจะเกิดผล ถ้าหากเป็นการร่วมที่ให้ผลดีเนี่ยก็ต้องเป็นการร่วมที่มีระยะมุมเป็นโยค 30 60 และ 120 องศา จะส่งผลให้เป็นคนมีความคิดก้าวหน้าชอบค้นคว้า มีเสน่ห์จูงใจ ปราดเปรียว สนใจในสิ่งแปลกๆใหม่เสมอ ถ้าหากเป็นการร่วมกันโดยทับกันได้องศาเป็น 90 หรือ 180 องศา จะทำให้จิตใจแปรปรวนเรรวนหาความแน่นอนไม่ได้ อารมณ์อ่อนไหวชอบคิดบ้าสมบัติหาสาระไม่ได้ และมักมีอุบัติเหตุทางน้ำ มีโอกาสที่จะเสียญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง โดยจันทร์เนี่ยหากร่วมกับมฤตยูไม่ว่าจะเป็นการร่วมในแง่ดีหรือว่าร้ายก็ตาม ก็มักจะมีอารมณ์รุนแรงผิดแผกในพิเศษในเชิงกามารมณ์ และหากเป็นชายเนี่ยก็มักจะได้ภรรยาที่ผ่านมือชายมาแล้วนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของจันทร์ในดวงชะตาในตอนสุดท้ายนะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนต่อไปอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวและเกร็ดสาระน่ารู้อะไรของโหราศาสตร์เนี่ยมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ